สวัสดีครับ เกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน เบิ่งข้าว ข้าวกำลังออกครับ ข้าวกำลังถอกกำลังมาน ม้วนถอกออกมาก็ออกมาครับ เบิ่งมันผลผลิตมันสิได้ส่ำใด ข้าวอินทรีย์ นี่ครับ กำลังออก กำลังแตกออกครับ ครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้า ข้าวอินทรีย์ครับ ข้าวไร้สาร เบิ่งผลผลิตมันสิส่ำใดครับ มื้อเช้าก็มาฉีดฮอร์โมนอยู่ครับ แล้วอีกจักสองสามมื้อจั่งสิมาฉีดอีกครับ เฮ็ดนาปีแรก เบิ่งผลผลิตมันสิได้ส่ำใดครับ ฮวงข้าวครับ ฮวงมันสิใหญ่บ่ครับ ฉีดฮอร์โมนเอาครับ นี่ครับ ผลผลิตได้หลายๆ คนนี้ ข้าวอินทรีย์มันสิคือข้าวเพิ่นบ่ เฮ็ดปีแรกมันสิได้ส่ำใดครับ สิออกฮวงออกหน่วยเต็มบ่ ครับ กำลังมาน ม้วนมานก็มาน ม้วนออกก่อนก็ออก ครับ ครับ ไปก็เลี้ยงปลายาวๆ อยู่ ปลาธรรมชาติก็หลายอยู่ ตากกล้วยไว้รอรับน้องใหม่ครับ น้องใหม่คือข้าวถอกครับ สิได้ข้าวเต็มไฮ่เต็มนาครับ ขอบคุณครับ ไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ครับ